สวัสดีครับทุกคน ผมช่างมินนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนวิธีการแก้ไขตัว IP Camera ของยี่ห้อ Dahua กันนะครับ ผ่านโปรแกรม Config แล้วก็บนเบราว์เซอร์กันนะครับผม จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม โอเค เริ่มได้ที่ว่าปัญหาของเราตอนนี้นะครับ ก็คือตัวกล้อง SF125 ของเราเนี่ยจะเป็นวงศูนย์นะครับผม แต่ว่าตัวเครื่องอนาล็อกเนี่ยหรือว่าตัวเครื่อง IP นะครับ จะเป็นวงหนึ่งนะครับผมความต้องการเนี่ยก็คือว่าเราต้องการเปลี่ยนจากตัวกล้องวงศูนย์เนี่ยเป็นวงหนึ่งนะครับ จะเป็นเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับผม โอเค ให้ตอนแรกนะครับผมเรามาดูที่ วงอินเทอร์เน็ตของเรากันก่อนนะครับผม ไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ change adapter นะ จากนั้นดูนะครับผม จะเห็นว่า เน็ตของเราเป็นเน็ตวงหนึ่งนะครับผม ทุกคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเราลองเอาวงศูนย์เนี่ยเปิดเบราว์เซอร์เลยจะเป็นยังไงนะครับผม ถ้าตามปกติแล้วก็คือจะภาพจะไม่ขึ้นเลยนะครับไปดูกัน โอเค มันจะไม่ขึ้นนะครับผม มันจะขึ้นว่าค้นหา IP ไม่เจอนะครับ เพราะว่าสาเหตุเพราะว่ามันอยู่คนละวงแลนกันนะครับผม โอเค วิธีการแก้ไขเนี่ยก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนจากวงศูนย์เป็นวงหนึ่งใช่ไหม แต่ว่าจะแก้ไขยังไงเนี่ย โอเคทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ โอเค ให้กลับมาที่ หน้าตรงนี้นะครับผม กด Change Adapter Option นะครับ กด Internet ครับผม กด Property ครับผม จากนั้นให้เลือกTCP ทับ IPv4 นะครับผม กดไปเลย แล้วก็ tick use the follow IP address นะครับ กด เปลี่ยน IP เป็นวงหนึ่งนะครับผม โอเค จากนั้นกดตกลงนะครับ ไม่ใช่ต้องเป็นวงศูนย์ โอเค โอเค ตอนนี้เราจะเป็นเน็ตของเราจะเป็นวงศูนย์แล้วนะครับผม เห็นไหมเป็นวงศูนย์แล้ว โอเค มาดู กัน เมื่อกี้ผมลองแล้วมันไม่ได้นะ เดี๋ยวพอผมเปลี่ยนวงศูนย์จะเป็นยังไง ปึ๊บ โอเค ขึ้นแล้ว โอเค พอขึ้นแล้วนะครับผม ให้เราใส่กรอก user แล้วก็ password นะครับ โอเคครับผม นี่จะประมาณนี้เลย โอเค จากนั้นกด setting ครับผม กด network ครับ แล้วก็ TCP ทับ IP ครับผม จากนั้นให้แก้ไขไปจากวงศูนย์เป็นวงหนึ่งนะครับผม จากนั้นก็กด save เลยเลยครับผม ตัวก็จะทำการ reboot รอบหนึ่งนะครับ โอเค ห้ามปิดหน้านี้เด็ดขาดหรือว่าออกจากเบราว์เซอร์นะครับผม ให้พับหน้าจอไปหรือว่า ให้พับหน้าจอไปหรือว่าปล่อยค้างไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นว่าค้นหาไม่พบเองนะครับ โอเค พอมาค้นหาเว็บเสร็จปุ๊บเราสามารถปิดหน้าจอได้เลย ทีนี้เราก็จะมากด refresh กันรอบหนึ่งนะครับ จะเห็นไหมว่ามันเป็นวงหนึ่งแล้ว โอเค วิธีการขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้ครับผม แล้วก็หลังจากนี้ก็เราก็สามารถเอาตัวกล้องเนี่ยดึงเข้า NVR หรือดึงเข้า DVR ได้เลยนะครับผมตามสบายได้เลยครับ โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ